สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยาพรมิถาวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ในทุกๆเช้าหลังจากตื่นนอน ก็ต้องมีการพับผ้าห่มและเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบค่ะ จากนั้นล้างจานในบ้านค่ะ และก็ต้องรดน้ำต้นไม้เป็นประจำ ทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเพื่อให้ดูน่าอยู่แล้วก็รับแขกได้ค่ะ กวาดบ้านเพื่อให้มีความสะอาด แล้วก็มีความน่าอยู่มากขึ้นค่ะ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียน เมื่อกลับมาบ้านฉันจะอ่านหนังสือเพื่อทบทวนบทเรียนและเพื่อเตรียมบทเรียนล่วงหน้า ส่วนงานอดิเรกนั้น ก็คือการวาดภาพ ส่วนนี้คือตัวอย่างของภาพค่ะ จากนั้นฉันก็จะชอบไปเต้นของ TO BE NUMBER ONE เต้นร่วมกับเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็รุ่นน้องค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ตอนเย็นฉันชอบทำนั่นก็คือการเล่นกีฬาค่ะ ฉันชอบเล่นบาสเกตบอลมาก แล้วก็ชอบการเขียนรูป เขียนป้าย ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลที่โรงเรียน
และในช่วงนี้ฉันกำลังฝึกร้องเพลงค่ะ ไปฟังตัวอย่างเพลงกันเลย
All. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you are a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you the best part. Ooh, you the best part.